เฮ้ย อยู่กันครบพอดีเลยเว้ย
น้าเจไปไหนมาครับ
ไปธุระในเมืองมา ขากลับเห็นว่าวสวยดีนะเลยซื้อมาฝาก จะได้เอาไปวิ่งเล่นกัน ลมกำลังดีช่วงนี้
เวลาวิ่งก็ระวังระวังกันด้วยอ่ะ
เอามาเล่นที่หน้าบ้านพี่นะ จะได้ดูด้วย
หลังจากที่ได้ว่าวมา แก๊งสามสลึงก็พากันตื่นเต้น วิ่งว่าวเล่นกันอย่างสนุกสนาน ท่ามกลางลมหนาวที่กำลังพัดแรง ใครที่มีว่าวก็พากันออกมาอวดโชว์ความสวยงามกัน
ลมพริ้วพัดปลิวไสว ฝากหัวใจลอยไกลลิบตา ลมเอ่ยจงพัดพา ความเหงาอุราล่องลอยหนีไกล